MORE THAN EXERCISE มาออกกำลังกายกับเรา
Modern Exercise ออกกำลังกายกับเราสิ
มาเริ่มเลยครับมาแยก แล้วก็ขวานะครับแยกซ้ายมาแยกแล้วขึ้นขวาแยก ใช่ดีครับขึ้นขึ้น นั่นละนั่นละ มาเฮ้ยเฮ้ยมา ดีมาก ย่อขานิดนึง มา ฮึบมา ฮึบ มาฮึบ มา ฮึบ มาฮึบ มา ดีมากตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย ครึ่งนาทีผ่านครึ่งนาทีผ่าน
ครึ่งเหรอคะ
ครึ่งเดียวครับ นะมันเร็วเกินไปใช่ไหมรู้สึก
โอ้โห
ผ่านไปเร็วจริงๆมา
เวลามีค่าจริงๆ
นิดนึงนิดนึงอ้าว มา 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 นิดเดียวครับ ไม่ถึง5 วิแล้ว เอาหน่อย อีกนิดนึง อีกสักรอบนึง
เฮ้ย
รอบสุดท้าย
อ๋อค่ะ
นั่นละเรียบร้อย พร้อมครับเริ่มมาย่อมาย่อแล้วพร้อมแยกใช่แยกเท้าย่อ มาเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ มาหน่อย อีกนิดนึง อีกนิดหน่อย ย่อนิดนึงจากเข่าจากเท้านิดนึง ยืดออกไว้ยืดออกไว้ อย่าลืมยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มตลอดเลยค่ะ
ดีมากครับมาไล่ตามมา อาจารย์มิ่งเอาหน่อยครับอาจารย์มิ่ง
ไหน
อ้าวไม่ใช่อ๋อ เอามา นิดนึง ย่อด้วยกลับมาย่อด้วยกลับมาย่อด้วยกลับมาย่อ ว้าวย่ออีกนิดเดียวย่อยัง ยังอีกยังอีก มาหน่อยมาหน่อย ดีครับย่อมา ขึ้น ย่อแล้วขึ้นย่อแล้วขึ้นย่อแล้วขึ้น ย่อแล้วขึ้น อาจารย์มุกเป็นไงบ้าง
ได้ยินเสียงไหม
เอา สองเที่ยว เที่ยวเดียว
เฮ้ย
ว้าว ว่าแล้วเริ่มเลยครับมา1 2 1 2 1 2 1 2เท้าเปลี่ยนเร็วแต่แล้วกลับเร็วแขนดึงแขนแกว่ง มา
งงไปหมด
มา มานะฝึกประสาทแขนขา มา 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 มา
เก่งมาก
นั่นละ นิดนึงมา มา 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 หายใจด้วยหายใจด้วย นิดเดียว ครั้งหนึ่ง ว่า เปลี่ยนข้างเท้านำ ว้าว พร้อมยังครับ มาแล้วเริ่มเลยมา มา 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 ใช่แล้วนั่นละเท้าเร็วแขนเร็วมา มา มา โอ้โหอาจารย์มุกเยี่ยมมาก
กั้นใจอยู่
อาจารย์วิ่งอ่ะอาจารย์วิ่งอ่ะ
กั้นใจอยู่ไม่ยอม
อ๋ออาจารย์วิ่งไม่มา
อาจารย์วิ่งกำลังทำตามอยู่ที่บ้าน
ทำตามอยู่ที่บ้าน เอาหน่อย เอาหน่อยเท้า เท้า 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 ครั้งหนึ่งว้าว ครับก็จบไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สามท่าหลักเป็นยังไงบ้าง
จบเถอะค่ะ
จบเลยครับ
<laughs>
ท่าแรก
อ่า
เรากระโดดใช่ไหมแยกเท้าออกแล้วก็มีเป็นทะแยงทะแยงขึ้น
สลับ ชุบชุบชุบทะแยงค่ะ
ออกข้างทะแยงขึ้นออกข้างทะแยงขึ้นฮะอันนี้ก็
ฮึบ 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 ฮึบ
จริงๆแล้วก็ยังโอเคอยู่นะแต่มันก็อาจจะมีงงๆบ้าง
ก็เรียกเหงื่อนิดนึงแต่ว่า
ใช่ไหมต้องมีสมาธินิดนึง
ใช่
นะซ้ายขวานะครับทุกคนก็น่าจะได้นะ
ค่ะ เป็น coordination
ใช่จริงๆ
เบา
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันน่ะละเพียงแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนทิศทางนะ
ๆอ่าฮะ
มีทะแยงขึ้นไปมันก็คือคล้ายกับตอนที่ออกด้านข้าง
ค่ะ agility ด้วยนะคะฝึกนิดนึง
ใช่นะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็อันนี้ก็ฝึกได้นะครับฝึกได้ก็ฝึกเท้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การทำงานร่วมกันนะดูว่าเรามีสมาธิแค่ไหนนะ
ค่ะ
ถ้าก็ วัดง่ายๆอ่ะถ้าใครยังมีสมาธิดีก็แสดงว่าอายุยังไม่เยอะ ไม่ใช่
อันนี้วัดไม่ได้ค่ะ
อ๋อวัดไม่ได้ใช่ไหม โอเคอันนี้ท่าที่สอง
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อ๋ออายุเป็นเพียงตัวเลขนะ
<laughs>
ยิ่งอายุเยอะก็เป็นตัวเลขที่เยอะ
ท่าสองค่ะท่าสองเลย
เอาท่าสอง
<laughs>
ท่าสองครับท่าสองอันนี้เป็นอะไรเรายืนจากเท้าชิดใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็ชึบ
แยกแล้วก็ย่อออกมันก็คือท่าย่อท่าสควอตแล้วล่ะนะแต่เรามีการกระโดดนะกระโดดนิดนึงแล้วก็ลดเท้าลงเพราะงั้นน้ำหนักก็อาจจะเยอะนิดนึงนะ
ค่ะ แยกค่ะ ถ้าเกิดอยากแบบ hardcore นิดนึงทำไงคะ
ฮะเราก็อาจจะใช้แขนด้วยฮะ
ทำไงคะ
เนี่ย
อ๋อ ต้องหลบนิดนึง <laughs>
ใช้แขนด้วยใช้แขนด้วยนะใช้แขนด้วยได้ใช่ไหม อันนี้เราก็เอาขาอย่างเดียวนะเพราะเกรงใจคนทำ เกรงใจคนทำคนตามด้วยนะครับแล้วก็ทำงี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยๆเพิ่มนะครับก็พยายามเวลาตอนที่ทำก็ย่อพยายามรับน้ำหนักให้มากหน่อยอย่ากระแทกกระทันมากนะครับเข่าเท้าก็แนวเดียวกันนะครับศีรษะ
อืม ค่ะ
หลังสะโพกก็พยายามให้มันคุมไว้
อารมณ์สควอตเลย
ใช่ใช่อารมณ์แบบนั้นนะครับคราวนี้ท่าที่สี่ท่าที่สี่ไอ้ถามอ้อ
ค่ะ สาม
ไม่เหนื่อยเลยนะดูที่บอกท่าที่สี่เลย
สังเกตเหงื่อนิดนึง
ท่าที่สามอันนี้ก็เหมือนก็ยืนง่ายๆใช่ไหมอยู่กับที่นะ
นะคะ
สลับเท้าปุ๊บปุ๊บกลับมาค้างเพราะงั้นอันนี้ก็มีการเร่งนะมีการเร่งการเบรกหยุด
นะคะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เร็วมาก
เร็วมากนะ
เร็วมากหลังๆเร็วมากค่ะ
เร็วมากนะ เร็วมากหรือเราทำไม่ทันเปล่า
ก็เร็วมากจนทำไม่ทันนะคะ
นะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกนะฝึกเหมือนกันมีการเร่งนะแล้วก็มีการหยุดค้างไว้นะครับก็มี่การปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนความเร็วปรับเปลี่ยนการเคลื่อนที่นะ
ใช อืม
แล้วก็เน้นอยู่ข้างเดียวก่อนแล้วก็มีสลับข้างนะมีการสลับข้างนะครับแขนนะครับ
นะคะ ค่ะ สลับ
แขนก็ต้องให้สัมพันธ์กันฮะ
ค่ะ
ขาไหนไปแขนก็ต้องตรงข้ามนะแต่บางทีเราทำก็อาจจะมี
ก็ไปด้วยกัน
นะเพราะเราต้องการทำให้เห็นไงว่าเนี่ยเดี๋ยวหลายๆท่านจะเป็นแบบนี้ละอย่างนี้ไม่ใช่นะต้องแบบสลับข้างนะครับ
อันนี้ไม่ใช่
<laughs> นะครับก็ลองดูอันนี้ก็เป็นการสัมพันธ์ด้วยแล้วก็อย่างที่บอก
ค่ะแค่ 3 นาที3ท่าเนาะแต่แบบว่าได้เหงื่อจริงๆนะ
เนาะ ใช่เนี่ยนี่ร้อนมากเลยนะครับนะไม่ได้เอาน้ำใส่เลยนะครับเนี่ยไม่ได้เอาน้ำพรมเลย
เนี่ยของจริงเลยค่ะ
ของจริงเลยครับน้ำลายหกไม่ใช่ <laughs> โอเคครับก็ฝากรายการครับฝากรายการ
ฝาก MORE THAN EXERCISE
ครับช่องทางไหนดีครับ
ฝากหลายๆช่องทางนะคะMUSS Channel เนาะ
แล้วก็ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วเราก็จะพบกันใหม่คราวหน้า
ค่ะ
กับอาจารย์มิ่งด้วยครับวันนี้อาจารย์มิ่งมาไม่ทันเขารถติด
ฉันวิ่งออกอยู่ที่บ้าน
ครับเอาอยู่ที่บ้านเอาตอนนี้ตามอยู่ที่บ้านอยู่นะครับว่าแล้วไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ